ปาดคืนไอ้สัตว์
เอาไปเปล่า
เหี้ยปาดน้องกู
อ๋อบ๊อบห่อเลยบ๊อบ
หน้าบ้านมัน
ห่อแล้ว
บาบัด
แล้วเอาเลยเอาเลย
กูรอเลยกูรอเลยกูรอเลยแค่นั้นแหละ
ไปเลย
อัปเกรดอัปเกรดได้เปรต
เอาแค่เคสที่บ๊อบไก่บี้อุ้มก็พอตอนเนี้ย
มารู้บ้านเก่าดีจีหน่อย
เออแล้วของกูของกูมือว่างไอ้สัตว์กูมีไฟอยู่ตอนเนี้ยเอามาดิ
หมดยังอ่ะ
มันจะหมดแล้วพี่ต้องรีบมา
แล้วมา
คนเปิด
มาเปิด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 
คนเปิดฮาคิไม่อยู่อีก
เร็ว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 ที่บ่าไม่อยู่
ไม่อยู่
เต็นช่วยดูหน่อยมันอยู่ข้างรถเต็นมันอยู่ข้างรถมันล้มอยู่ เต็นชุบเพื่อนก่อน
นี่เขาดิตรงลงเขา
เอาว่ะที่เผลอว่าบ๊อบนำทัพอ่ะ บอกเขาดิขอกระทืบหน่อยนะคะ บอกไป
ขอทืบหน่อยครับ
ขาดิอีครับอะไร
โอเคโอเค
เฮ้ยเอาดีเฮ้ย เอาไปเปล่า
ปาดคืนไอ้สัตว์
เอาไปเปล่า
เหี้ยปาดน้องกู
เย็ด เย็ดตึงจังอ่ะ
โทษทีพี่อิดไปหน่อย
นี่สายแทงหลังเหรอบ๊อบ
ใช่สายแทงหลังอยู่โคคิงเยอะไงพี่
อ๋อบ๊อบห่อเลยบ๊อบ
หน้าบ้านมัน
ห่อแล้ว
บาบัด
ห่อดิโชคทากาห่อดิ
มีห่อ
ได้ห่อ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 ได้
มีห่อป่ะมีห่อป่ะห่อดิ กูนี่ห่อเปย์อันนี้กูห่อเปย์ห่อสม
ห่อเลย
ห่อแล้วเอาเลยเอาเลย
กูรอเลยกูรอเลยกูรอเลยแค่นั้นแหละ
ไปเลย
อัปเกรดอัปเกรดได้เปรต ใครไม่ได้ทำอะไรกลับบ้านนะเว้ย
บ้านโอเคใช่ป่ะพี่
เอออยู่ตอนนี้อยู่
เอาเคเบิลเอาเคเบิลมาเรื่อยๆผมอุ้มอยู่หนึ่ง
เออกูอุ้มอยู่หนึ่ง
พี่มีอุ้มอยู่หนึ่ง
ไม่ได้แล้วช้าไม่ได้แล้วช้าไม่ได้แล้วช้าไม่ได้แล้วไป
เพื่อนเหลือไหมครับ
อุ้ยที่ตำรวจอุ้ยเอาเลยที่ต้องรีบเอาตำรวจหมอพอดีเลยสัตว์
เออเร็ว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 ห่อมาห่อมา
ไหนที่ไหนที่ไหน
หน้าบ้านโค้งบ้าน LK อ่ะโค้งบ้าน LK อ่ะโค้งบ้าน LK อ่ะ ตรงฝั่งเขาอากินะ
ที่เหลือถ้าไม่ทำอะไรกลับบ้านเลยคนที่เซตบ้านอ่ะ
เอ้ยมันเอามันโดนกลับโรงพยาบาลป่ะแจ็คมันเอากลับโรงพยาบาลป่ะ
กันหมดเลย
ไม่โดนไม่โดน
เค
โจกเราก่อนไอ้โจกกูหลัง
เตรียมช้อนมันต่อเลย
กับโรงพยาบาลมีเศษหนึ่งกับโรงพยาบาล
ที่ไอ้ส่วนหนึ่งอ่ะไม่ได้ทำอะไรกลับบ้านนะเว้ย
กลับบ้านส่วนนึงกลับบ้านเลยเอาจริง
ขอบ้านหน่อยขอบ้านหน่อยขอบ้านหน่อย
โค้งมาขึ้นรถก็หมดแล้วพี่
โจ
มาขึ้นรถก็หมด
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาบ้านเลยมาบ้านเลยมาบ้านเลยมันใช้ฮาคิไม่ได้แล้วมาเลย
เจอบ้าน
มีตัวได้เปมาตัวหนึ่งนะได้เปมาตัวหนึ่ง
สวยสวยสวยไปอัปเกรดไปอัปเกรดได้
มาเอาไม้หมดอุ้มเปมาก่อนอุ้มเปมาก่อนอุ้มเปมาก่อน
ต้องแหลมแล้วกลับมาบ้านเราเลยกลับมาบ้านเราเลยไม่ต้องแหลมแล้วเดี๋ยวมันก็มาช่วยเพื่อนมันมาช่วยเพื่อนมันก็หลุดเอง come home เลย come home
come home come home
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านไปเยอะกลับบ้านเลย
กลับบ้านกลับบ้านมากลับบ้านมาอย่าแยกนะกลับบ้านมาให้หมดทุกคน
แหลมแล้วไม่ต้องแหลมแล้วเดี๋ยวมันก็มาหลุดเพิ่มเอง
มีฮาคีคนถือฮาคีไม่อยู่
ก่อนนะ
เฮ้ยแจ็คมาซื้อฮาคีได้ดิมึงไปซื้อเปล่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูซื้อเอง
ของวันใหม่แล้วของวันใหม่แล้ววันเนี้ยตี 4แล้วนี่
ไม่ใช้สักวันเลยพี่
นี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ย ทำทรงมาพูดนะว่าตกใจอะดิพวก
ชิบ้าอยู่บ้านชิบ้าชิบ้า
ชิบะไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ไงไหลควายพวกกูเฝ้าอยู่
ไม่ว่ารอบวันนี้พี่ยี่ซื้อยังอ่ะน่าจะยังมั้ง
ยัง
ซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้ซื้อให้
แกว่าอะไรนะเพื่อนบอกว่าเราตกใจใช่ป่ะโชคเพื่อนว่าแบบที่มันไม่นอนนะเนาะใช่
มันเยอะกว่าเราพอเมื่อกี้วงนั้นอ่ะไอ้เนิร์ด
เยอะกว่าพี่เยอะกว่า
พี่เยอะกว่า
อยู่กับกู4 คนอ่ะเมื่อกี้ตรงกูอ่ะพวกเราอ่ะ โชคมาตินอยู่กูอ่ะ
ป้าไอ้โชคมึงรอดใช่
ที่บ้านมีอันนี้ไหมครับมีคนอยู่ไหมเดี๋ยวต้องชุบเล่น
ขออนุญาตกระดกน้ำ ตัวทีกินไปหน่อย40ครับ40ไม่ได้50 40ตอนไอ้50ตอนไหนวะ40นี่ พอมาหากูแล้ว
บ้านเอซเยอะนะ ผมมีมาก่อน
เล่นน้องมาเลยน้องเล่นแถวบ้านเราก็ได้
แชทบอกเพื่อนลงบ้านก็ได้นะน้องถ้าใครมีวอ
16 คนเองไอ้เหี้ยหลุดน้อยมาก
ยืนเหม่อแล้ว2มึงคิดได้ไหมว่ามี14อ่ะมันยืนเหม่อแล้ว2
หมออีกหมอแค่8เองไอ้เหี้ยหมอ8คนเอง
ถ้าเล่นบ้าน
ไหว
เล่นบนดาดฟ้านะชุบเล่นบนดาดฟ้านะ
เนี่ยเดี๋ยวจะพักตำรวจ30ละ
ปีนี่ใคร
น้องตี 2:30แล้วไม่น่ามี30แล้วน้องพี่บอกเลย
เอ้ถ้าเป็นงั้นผม
ได้มากี่เคสอะพี่
3-4 เคสอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกูเล่นดึงเคสนะเพื่อนกูเล่นดึงเคสนะ
เออบ๊อบดึงให้หน่อย
ได้ฮอแท็กกูแล้ว
เดี๋ยวผมเล่น safe เดี๋ยวผมเล่น safe กลับบ้านแล้วไม่เฮดเก่า
18พี่กลับมาเล่นแถวบ้านหน่อย
ไอ้ไม่ได้ผมอยู่บ้านสัตละ
รถตำรวจมาหากูแล้ว
เล่นเขาลงเขาแลบอะไรเงี้ยเล่นดึงเวลาไว้อะ ดึง5 สัก5 นาทีแล้วย้ายจุดอะ แถวบ้านอะเพื่อนช่วยได้ง่าย
พอมันจะเซ็ตหยอกว่ะกูต้องยากว่ะ
ผมเห็นละ ไปพี่
ที่ไหนอ่ะ
เอากรอบพอดี ตั้งแตกปะน่ะ
ไม่แตกไม่แตกชิว
พี่ไปเลยนะผมดึงข้างหลังตำรวจไปให้
กูต้องหลบพอด้วย
พี่บ๊อบ ผมไปเอากรอบแป๊บพี่ ตำรวจตามพี่บ๊อบเยอะมากนะอยู่แถวเลเบล
กูต้องหลบพอด้วยอ่ะเฮียหลบรถด้วยอ่ะไม่ไหวปะ
พี่อ๊อฟให้ผมไปเทรดปะ
อันนึง
safe นะเล่น safe นะได้กี่เคสสรุป
หนึ่ง
กูหนึ่ง
ไอ้มี่หนึ่งไอ้บ๊อบหนึ่ง
สองเคสเหรอ
กลับบ้านไปซ่อมรถบอกเอาอาหารนะพี่ ตัวนะ
เป็นไงบ้างพี่บ๊อบ
ชิวชิวชิวอยู่ชิวอยู่
พี่หมีมีเนื้อนะ
มาหน้าบ้านคันหนึ่งนะ
เอาเหินลงรถดิ เข้าบ้านนะตลอดอยู่หน้าบ้านใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีเข้าเลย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 
เลข40นะอาหาร
ตอนหน้าบ้านหนึ่งคันตอนหน้าบ้านคันหนึ่งนะ
อยู่ข้างหลัง
รอวอแล้วนะ
ตลอวอทำอะไร
ผมไม่รู้แล้วผมไม่นึกว่าผมอุ้มหนีอยู่บ้านเราอะ
อยู่ไหน
มีตำรวจตามนะ
กูไม่ได้อุ้มนะกูไม่ได้อุ้มนะกู
อยู่อ่ะอุ้มกี่เคสอ่ะอุ้มกี่เคสอ่ะ โอเคเพื่อนรอช่วยเพื่อนดิ
อ๋อเมื่อกี้พี่จุกด้วยว่าคิดว่าใคร
ไอ้กูอุ้มได้นะเว้ยกูอุ้มได้นะชิวนะ
เปลี่ยนนะผมได้นะเปลี่ยนรถผมได้นะ
กูอุ้มชิวจัดรถกูแดกศพด้วย
ไอ้เจดอุ้มอยู่ใช่ปะ
อุ้มแต่เดี๋ยวกูจะกลับไปอุ้มของไอ้โชค
มาเอาคนชัวร์ดิมาเอาคนชัวร์ดิ
ผมไม่ได้อุ้มพี่
ไม่อ่ะ
อุ้มหนึ่งไอ้มีอุ้มหนึ่งแล้วใครเคสหนึ่งไอ้ป๊อปปะ
เดี๋ยวพี่บ๊อบ
กู
อ๋อ เออได้ถ้าเป็นไอ้มี่ไอ้บ๊อบอะอุ้มไปเลย
เกมเนี่ยเงียบไปแล้วนะบ๊อบเงียบไปแล้วนะ
โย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 ไม่ได้เหรอ
ยังหอยัง
กูฮอไล่แท็กกูอยู่เนี่ย
ใช่ปะ
ฮอแดงอ่ะกูโดนฮอแดงอ่ะกูถึงโดนฮออะไรกันอ่ะ
ใช่ป่ะเนี่ยมึงอ่ะ
อยู่เขากระหล่ำ
ไม่ใช่กูถามมึงห่อศพเลยใช่ป่ะ
เออห่อศพแล้วห่อศพแล้ว
โอเคโอเค
ไม่ไหวเพื่อนแต่เห็นกับกูได้กูอุ้มชัวร์
เพื่อน
ช่วยได้เพื่อนชัวร์จัดกูอะ
กูว่าชิวจัด
เติมมันก่อนนะแป๊บนึง
บ้านที่บ้านขออย่าเหม่อนะเว้ยทุกคนเพื่อนทุกคนสำคัญหมดนะเว้ยอย่าเหม่อนะเว้ย กูเล่นอยู่แถวบ้านดีจีนะตอนนี้
กูว่าเล่นแถวบ้านดีจีเนี่ยกูอยู่เขาบ้านดีจีเนี่ยโดนพอไล่เนี่ย
แล้วเพื่อน
ทำสแตนประตูอะไรแล้วลุงทำสแตนประตูแล้วประตูในเอ็นระบาดละ
เชี่ยยังไม่นอนหรอวะลูกพร้อมอ่ะ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
พร้อมปากมาทีมเลย
ตำรวจที่แถวบ้าน เยอะอยู่
ขอซ่อมทีได้ปะวะ
จุดซ่อนศพอะ
18หน้าบ้านหนึ่งคัน
กี่เคสอ่ะ
ทางบ้านดีจีเก่าบอกหน่อยนะพี่ฝั่งคนน้ำมันอ่ะผมจะได้ขับ
โตเข้าบ้านพี่บอลเข้าบ้านไปแล้ว
ขอยากันเทเซอร์
ตำรวจไล่กูคันนึง
ขอยากันเทเซอร์
ให้เอาเถอะ
374แล้วกล่องซ่อม374
ไหนอ่ะหน้าตู้เหรอ
มียากัน taser ยังครับพี่บ๊อบ
233ครับคือหรอ
เจอแล้วน้อง
นะ
รอยตกแถวบ้านเรา <laughs> โค้งบ้านเราไง
ผมมรณะ
โค้งเนี่ยนะ
ตีอยู่ตำรวจตีอยู่บ้านเรา
มรณภาพ
บุกบ้านได้เลยตำรวจตีอะชัวร์
เจอผม
นะแจ็คเจอนะเจอนะเขาดักขวางมึงนะ
เราอุ้มกี่เคสอะพี่ตอนนี้
มาไล่ชนะวันแถวบ้านดีจีเก่าหน่อย
บนแถวบ้านอ่ะไม่รู้ตามใครอ่ะ
ตามผมไม่ต้องห่วงดึงไว้อยู่ให้เพื่อน
ให้
เพื่อนรอเลยอุ้มเลยอุ้มชิวเลยเพื่อนระวังเพื่อนมันก็พอ
ให้ช่วยบอกนะเว้ย
มึงมาเล่นแถวบ้านนะไอ้โชคไอ้มี่อ่ะ
ได้พี่ผมอยู่บ้าน
พี่บ๊อบจะเข้าบ้านเหรอ
ไม่เข้าออกแล้ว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 
เฮ้ยเคสเดียวกันเราอยู่ด้วยกันนะเว้ยตอนนี้พี่แจ็คกับพี่บ๊อบอยู่ด้วยกันนะ
เออไม่เป็นไรเพื่อนเล่นไปเหอะวนไปวนไปวนไป
ไม่ใช่แล้วพี่อะไรเนี่ยไอ้ตัด
พี่ผมว่างนะพี่ผมว่างอุ้มนะผมว่างอุ้มนะให้ผมอุ้มได้นะพี่
แต่ถ้า
ไปจัดเลยไง
ถ้าจะเห็น
ไปกลับมาฟังไอ้ไปกลับมาช่วยเพื่อนดีกว่าน้อง
พี่ได้พี่
ปืนคอยยิงตำรวจ
ไอ้มี่เอาไม้กูอุ้มเบ้ามี่
ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้เล่นพุ่ม
โอเคแต่รถกูซ่อนศพไงรถกูซ่อน
ได้เล่นพุ่มไปแอบศพอยู่
โอเค
แบบอยู่บนบ้าน
แล้วมาหากูแล้วมาหากูแล้วมาหากูแล้วลืมอ่ะลืมอ่ะลืมอ่ะ
5 นาที
ไม่ไหวให้พี่โอเคนะ
ได้
บอกเพื่อนที่บ้านอยู่บนรถอยู่บนรถไว้ตลอดเลยนะ
ให้นี่ก็ได้
โทษจ้าเพื่อน
รถเลยที่บ้านอะอยู่บนรถไปเลย
สวยบ๊อบสวยเพื่อน
โทษเพื่อนโทษเพื่อนเอาบันล่วงให้เลยเพื่อน
ไอ้อาชาไม่ต้อง
มาหน่อย
มาโค้งหน้าบ้านโค้งตรงบ้านเก่าดีเจ
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาวันนี้มานั่งสอง
กูชอบพลิกไม่ได้อ่ะมึงต้องชนให้กูอ่ะมันพลิกเองไม่ได้อ่ะ
มันมีนี่อยู่นะมันมีอาเป็ดขาวนะแต่นี่
เอ้ยมึงมาตรงโค้งหน้าบ้านไอ้นี่ดิหน้าบ้านดีเก่าดิมึงได้ศพมาสี่ศพน่ะ
มาแล้ว
ไปห่อไปห่อ
ไป
ห่อเพิ่มห่อให้หมดห่อให้หมด
มาด่วนเลย
แต่อุ้มเลย
ใครไม่มีห่อไปเอาที่บ้านเลยนะมันล่วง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 
2 3
ไปหน้าบ้านดีเก่าพี่ไปบ้านดีเก่า
มีห่อมีห่อ
เฮ้ยมันตายตรงเนี้ยตรงร่องอ่ะไอ้เหี้ยเอาเปไปดิ
มีห่อป้ามีห่อ
ห่อไปเลยพี่ห่อไปเลยห่อไปเลยพี่เล่นไปเลยเล่นไปเลยห่อไปเลย
มาห่อมา
เอาตัวปืนไล่ยิงหน่อยดิพี่หน้าบ้านดีจี
เลยห่อด่วนๆเลยห่อด่วนๆเลย
หน้าบ้านดีจีมีปืนนะครับ
เอาตัวปืนได้ไหมเอาตัวปืนที่ไล่ยิงช่วยเพื่อนได้ไหมสาวอ่ะ
ที่บ้านใคร
ไอ้จบอุ้มอยู่ป่ะน่ะ
ด้านหลังพี่
ตัวกูมาแล้ว
เห็นเอาดิเอาดิ
หาจีไก่เนิร์ดเอาจีไก่เนิร์ด
ซ่อมมันซ่อมสองตัวสองตัว
อุ้มด้วยดิถ้าเคมันเกินมึงต้องอุ้มเพื่อน
อุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้ว
โอเค
โอเคสวยมากสวยมาก
ไม่หมดอุ้มให้หมด
ระวังระวัง
ติ๊กตอกนะกูอยู่บนติ๊กตอกนะอยู่บนติ๊กตอกนะ
ไปสวยบนนี้ตอกสวย
กินยามากินยาสวย
ครับลุงทอมเดี๋ยวผมกลับไปเอาห่อศพที่บ้านนะครับ
เอา
มีเคสไหนยังไม่มีห่อ
ไปให้คนอื่นแล้วเดี๋ยวเบิร์ให้ใหม่
ผมกำลังไป
เนี่ยหัวเพื่อนมันอ่ะสวยจัดยังไม่โดน
นะ
ตรงนั้นไปบ้านนะ
ตำรวจกำลังไปบ้านนะ
เรียบร้อย
โง่เลย
ห่อไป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 เอาเป็นเปไปก่อนก็ได้เขาไปตีห่อไปห่อไปห่อไป
เพื่อนห่ออยู่หลังรถพี่
กูอีกเลยนะพี่
เอาเปก่อนก็ได้เดี๋ยวกูเอาศพเคสออกก่อนมึงห่อไปมึงบอกเพื่อน
มึงได้หมดเลยใช่ไหมเนิร์ดตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยตรงทางลงทางเขาบ้านดีจีเก่าอ่ะมีนะเว้ยมี2เคสนะเว้ยมาห่อหน่อยได้ปะ
ห่อดิไปห่อดิ
ที่บ้านเป็นไงบ้างที่บ้านเป็นไงบ้าง
กูชิวห่อเพิ่มได้เยอะเลย
ขวาล่างสวยห่อเลยห่อเลย
พี่เอาผมพี่แจ็ค
ไปดูไลออนหน่อยดิไปดูไลออนหน่อยดิ
โอ้พวกอุ้มไปเลยเหลือ10 กว่านาทีไอ้3เคสแรกเหลือ10 กว่านาที3เคสแรก
28 นาทีแล้วที่ผม
สามเคสแรกชัวร์เมมหน่อยเลย
ตัวปืนหน่อยพี่
เพื่อนเกมเพื่อนเกมหน้าบ้านเพื่อนเกมหน้าบ้านมาช่วยเพื่อนหน่อยดิฮัลโหล
เดี๋ยว
ออกมาได้ปะ
หน้าบ้านเลยเนี่ยหน้าบ้านเลย
สวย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 เอาไปอีกเอาไปอีก
ซิมเบียร์
เอาบ้านนะเอาบ้าน
รวยอ่ะ
เอาบ้านได้ปะเอาบ้านได้ปะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเอาให้ไหวนะเพื่อนเล่นบ้านนะเล่นบ้านนะอย่าออกจากบ้านเลยนะ
นะ
พอแล้ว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 ช่วยเพื่อนเลย
ไม่ใช่มึงโทรหาไอ้เซิร์ฟเลย
อุ้มกันหมดไม่งั้นมันไม่พอคนอ่ะ
อ๋อกูอยู่กับไอ้บ๊อบไอ้เชี่ยมันพากูมา รถเขียวอ่ะรถเขียวอ่ะโอเค
เหลือไม่ต้องอุ้มแล้วพอแล้ว
เจอพอสกูเจอพอสกูเจอพอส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 
อะไรพี่เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยมันได้ยิงผมไม่หยุดเลย
กูรออยู่กูรออยู่ไม่มาไม่มามันมึนมันมึนมันมึน
บ้านหน่อยเปิดบ้านหน่อย
ขอเติมน้ำมันได้ป่ะขอน้ำมัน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 
ผมแล้วพอมาผมพอมาผม
มาอีกสองศพอ่ะให้
พี่เอาไหม
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มอยู่สอง
น้ำมันน้ำมันเติมหน้าบ้านก็ได้ลุงทอม
สวัสดีครับ
ไม่เติมนี่เลย
ซีโรเบิร์ตครับ
พี่บ๊อบมีกล่องหรือยัง
ไม่มีใจอ่ะขอใจได้ป่ะมาติน
พี่บ๊อบจริงจังหน่อย
อาหารได้ป่ะอาหาร
4470ขอ3กล่องมาอาหารไม่อยู่
เติมน้ำมันไม่ได้
ผู้หญิงเลยนะไอ้เหี้ยไม่เหมือนผู้หญิงชิบหาย
เติมน้ำมันหน่อยดิเติม
จริงๆมันผู้หญิงนะ
ต้องออกไปข้างนอกครับ
มันผู้ชายพี่อันนี้มีคนสัมผัสมาแล้วชื่อแมวน้ำอ่ะรู้จักปะ
แมวน้ำทำไมอ่ะ
ใช่สัมผัสมาแล้วว่าเป็นผู้ชายทางแท่ง
ใช่หรอ
ใช่ผู้ชายจริงผู้ชายจริง
อันนี้เปิดตู้ได้ไหมครับ
ถามว่าตีนผู้ชายปะมาติน เป็นผู้ชายปะ
เติมอะไรใช่ไหมลุง
มึงตีกะหรี่ไหมมาตินตีกะหรี่ไหม
พี่มันมีแฟนแล้วพี่ใจเย็นพี่ลุง
มันเติมไม่ได้ตัวบัฟ
นี่เดี๋ยวผม
อุ้มทอมเลยไอ้กักศพมันเท่าไหร่วะกักศพอะถ้าเป็นศพ
ตำรวจ25ตำรวจ25
ไม่ใช่ศพตำรวจไม่ใช่ศพตำรวจศพเนี้ยศพประชาชนเท่าไหร่มัน
กดมันเสีย
5ป่ะเอ้ยมันใช้15ดิอยู่บนรถไว้อยู่บนรถไว้ไอ้เนี่ยไม่รู้เรื่อง25หรอศพประชาชนเนี่ยนะไม่ใช่ศพตำรวจนะ
นิดเดียวเต็ม
บ๊อบหรือกินนาทีบ๊อบ
ญาติมันเหลือซินเวียคันเดียวนะที่ผมเห็นนะ
ตอนเอ้ยยังก่อน
ตี 3กว่า
ตอนแกเลขอะไร
เอากล่องไหมเอากล่องไหม
ไม่เอา
พี่บอลพี่ยังอุ้มครับพี่
ไปนะถ้าได้เพื่อนมัน
ขอรีรอดก่อนรีรอดก่อนรีรอดก่อน
กลับบ้านกูแล้วกลับบ้านกูแหกคุกอยู่เพื่อนแป๊บนึง
มีไม่ได้เหี้ยที่เหลือมันลดกะโหลกกะลาแล้วไอ้เหี้ย
ปล่อยเลยมึงได้หัวหน้ามาแล้วใช่ป่ะมึงได้หัวหน้ามาแล้วใช่ป่ะ
มันมีพอสด้วยพอสได้เหมือนกันพอสอ่ะ
เอออุ้มไปน้อง
พอสด้วยระวังพอสบวก5นะพอสบวก5อยู่นะ
ผมเห็นในเมืองหน้ากระดาษเมื่อกี้คันหนึ่งนะพี่
ผ่านหน้าบ้านคันนึงนะ
ไปเล่นเล่นเล่น safe เลยนะ
อันแล้ว
เอ้าพี่เบิร์ด
หลังบ้านนะ
ใครของเธอมีใคร
แถวเมืองบนไว้
อุ้มอยู่หนึ่งอุ้มอยู่หนึ่ง
ตำรวจลงดาดฟ้าตำรวจลงดาดฟ้าที่บ้านที่บ้านตลอลงดาดฟ้า
หน่อยไปบ้านหน่อยไปบ้านหน่อยใครไม่ได้ทำอะไรไปบ้านเลยตำรวจลงบ้านแล้ว
ตำรวจอยู่ดาดฟ้า
เล่นเล่นเล่นกับตำรวจที่บ้าน
พี่เบิร์ดมา
เยอะแล้วไหว
เปิดแล้ว
กำลังด่าอยู่เลย
ไปเลยพี่
ลืม
ได้ทำอะไรมาบ้านเลย
คนปกติ
ได้ทำอะไรอ่ะ
กลับบ้านเลยกำลังกลับ
ตำรวจตายแล้วพี่อยู่หลังบ้านตัวที่ตก
กำลังกลับครับกำลังกลับกำลังกลับครับกำลังกลับ
ไปกลับบ้านเลยด่วน
ไอ้เจเคบ้าน
ไปด้วยนะ
พี่คิดว่าไง
รอช่วยเพื่อนที่บ้านอ่ะไม่ทำ
เจบ้านตรงนี้เหรอ
พี่คิดว่าไงอะไรวะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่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 เอาแค่เคสที่บ๊อบไก่พี่อุ้มก็พอตอนเนี้ย
พี่เอาศพไป
เคสที่เหลือก็
อุ้มอยู่
ต่อเลยที่เหลือต่อ
พี่บ๊อบอุ้มอยู่ไปงั้นซ่อนศพต่อ
ซ่อนศพต่อ
เอาแท็กกูอยู่
เห็นข้างล่างไหมเห็นหน้ามึงไหม
เจ๊ไอ้กลับมาเล่นแถวบ้านเลยกลับมาเล่นแถวบ้านเล่นง่ายเข้าบ้านง่ายกลับมาเลย
ช่วยดูบนเขาให้ด้วย
แต่กูใกล้เอ๋อแล้วกูใกล้เอ๋อแล้ว
บ้านได้หมดเลยอ่ะเวลานี้จะได้เข้ามา reset บ้าน
ไม่เกิน8 นาทีผมจับได้38ละ
สวยสวยสวย
มึง
กลับมาเล่นแถวบ้านกันเลยเอาชัวร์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 
พี่หมีอยู่บ้านเลยอยู่แถวบ้านเลย
แถวบ้านเลย
บนย่ามันเยอะมากนะ
กลับมาบ้านเลยกลับมาบ้านเลยไม่ต้องไปไหนแล้ว
แถวบ้านเลยกลับมาเล่นแถวบ้านเลยไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วพวกไม่มีอะไรเลย
เพื่อตำรวจบุกบ้านไอ้เหี้ยมาบ้านหน่อย
ใช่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 เพื่อนกลับมาบ้านให้หมดเลย
ผมโดนยางนึงอะพี่ตรงโพเล็ก
ไปกลับไปแถวบ้านเลยไป
ไปช่วยไปหน่อยไปว่างใครว่างมาช่วยไปหน่อย
โพเล็กตรงไหนไป
โพเล็ก
กับโพเล็กฝั่งโพเล็กเลยไปไอ้แปะ
โพเล็กปกติอะหลังบ้าน
โพเล็กโพเล็กไฮเวย์ซ้ายพี่พวกมันด้วยนะพี่ผมโดนยิงคนนะ
เพื่อนเราไปเพื่อนเราไปเหมือนกัน
ไอ้น้อง
ไอ้หลังจากนี้ถ้ามึงลงเติมน้ำมันหรืออะไรมึงล็อกรถเลยโดนจูนายโชค
มาชนผมตายเลยพี่ชนผมแบบไม่ให้เล่นเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกินไอ้สัตว์
จริงมันชนแบบชนโดนผม 4-5 รอบอ่ะจนตายอ่ะ
ไอ้มีมาที่เทนเลยรับพี่ด้วยน้อง
พี่ช่างมัน คือในใจอ่ะ
ชนมึงตายไอ้เหี้ยรถรุ่นอ่ะมันขอคืนได้ไอ้เหี้ยทุเรศมึงอ่ะ
ข้างบ้านหน่อยมาข้างบ้านหน่อยบ้านเก่าบ้านเก่าดีจีมารู้บ้านเก่าดีจีหน่อย
แล้วของกูของกู
แล้ว
มือว่างไอ้สัตว์กูมีไฟอยู่ตอนเนี้ยเอามาดิ
หมดยังอ่ะหมดยังอ่ะเบสหมดยัง
เหลืออยู่เหลือของ
ไอ้บ๊อบ
กล้าไป
ถ้ากูเข้าดีจีนี่เป็นไรปะ
เมื่อกี้กูเหมือนเห็นขบวนญาติแม่งไปทางนี่เลย
อยากโดนลำแบบเต็มระบบอ่ะ
พี่ต้องโดน11 ข้อนะถ้าพี่ลำไม่ได้ก็
เมื่อกี้ปกติมันเขา
พี่หน้าบ้านหน้าบ้านพี่มาหน้าบ้านหน่อยด่วนๆเลยมาหน้าบ้านมา
ไม่ได้นะต้อง
กูปั่นเล่นปั่นเล่นปั่นเล่นไม่เข้ารอ
บ้านนะตำรวจอยู่บ้านนะ
กูไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น